สำคัญอย่างไรใช่ไหม เพราะศีลห้านี่ก็สำคัญ การการเข้าถึงโสดาบันเนี่ย สำคัญเพราะว่าถือว่าเป็นพระอริยะ อย่างที่อาจารย์ ทั้งหลายกล่าวอะไรนะ พระอริยะบุคคล ขั้นแรก ที่เป็น เราเรียกว่าเป็นสาวก เพราะนั้น สังโยชน์สังโยชน์สามเนี่ยต้องได้เนาะ ใช่ไหม สังโยชน์สามเนาะ หนึ่งสองสามนะ สังโยชน์สามก็คือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนี่แหละ อันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดเอาเนาะ ถ้าอยากเข้าอยากเป็นโสดาบัน ความสำคัญของโสดาบันเนี่ยเนาะ การรักษาศีลห้านี่ก็แน่นอนเนาะ มันต้องบริบูรณ์อ่ะคำว่าบริบูรณ์ก็ลองไปคิดดู มันจะบริบูรณ์ได้อย่างไรเนาะเออ เราต้องรู้รู้รู้พระสูตรที่ว่า เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าเราไม่เจตนามันก็ไอ้กรรมที่มันไม่บริบูรณ์มันก็ มันก็ไม่เกิดขึ้น เช่น เราไม่เจตนาจะฆ่าสัตว์นี้ ทำปาณาติบาตนี้ อันนี้ก็เป็นที่ เข้าใจของ นักปฏิบัติ เหตุผลที่ การเป็นโสดาบันมีความสำคัญ เพื่ออะไร ก็ลดความทุกข์ เห็นไหม การเป็นโสดาบันหมายถึงการละสังโยชน์ เบื้องต่ำได้ สามข้อใช่ไหม มั่นคงในพระนิพพาน เพราะมันเป็นแนวทางของพระนิพพาน มีความมั่นคงในเส้นทางสู่ ความตรัสรู้ใช่ไหม ตรัสรู้พระนิพพานนั่นแหละ แน่นอนนะ โดยไม่ไม่จะไม่ตกต่ำแล้ว แล้วก็ปิดอบายภูมิทั้งสี่ไปแล้ว มันจะปิดอบายภูมิทั้งสี่ได้มันก็ต้องบริบูรณ์ แล้วก็ต้อง อ่าอ่า อ่าอ่าสังโยชน์สามเนี่ยมันก็ มันก็บ่งชัดอยู่แล้วเนาะ ต้องรู้ตัวรู้ตนรู้กาย เห็นไหมรู้ขันธ์ห้า อ่ารู้ความตาย อ่าแล้วก็รู้ว่า อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย อ่าสอนจริงมีจริงเป็นธรรมชาติจริง อ่าปฏิบัติได้จริงอย่างเงี้ยเนาะ อ่าเนี่ยตรงนี้ต่างหากนะ อ่าแล้วก็ข้อที่สามนี่ที่ว่าศีลปัตตปามาสอันเนี้ย อ่าเรื่อง อ่าเทวาเรื่อง อ่า อ่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเราสามารถละได้เนาะ ปกติละได้ไม่ได้เนี่ยไม่มันก็มันก็ไม่ไม่ได้เรื่องสำคัญของปุถุชนนะ ก็ถือว่าคนที่ อ่ายังบูชา อ่านอกเหนือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละ แต่ถ้าอยากเป็นโสดาบันเนี่ยคุณธรรมมันต้องมี ต้องละได้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าใครมีความสามารถละได้หมด ทั้งสามข้อเนี่ย มันก็สามารถที่จะ พยากรณ์ตนได้เนาะ แล้วก็มาดูที่ว่าศีล บริบูรณ์หรือเปล่า มีเจตนาไหมถ้าไม่เจตนา ต่อให้สัตว์ตายเป็นแสนก็ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่งั้นขับรถไป ต่างจังหวัดนะชน ทั้งเหยียบทั้งชนนะ ก็ตายเป็นหลายหลายล้านนะ <laughs> อย่างงี้ก็บาปตายใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เนาะ เพราะนั้นก็สรุปได้ว่าการรักษาศีลเนี่ยต้อง ต้องมั่นใจหน่อยเนาะมั่นคงหน่อย บริบูรณ์หน่อย อย่าไปผิดก็ดีนะ แต่ถึงพลาดพลั้งเนี่ยก็ให้รู้ว่า พุทธองค์ก็บอกว่าการทำ อานาปานสติเนี่ย แม้เพียงลัดนิ้วมือเนี่ยเนาะ ก็ถือว่า มากกว่า การรักษาศีลร้อยเท่าเนี่ย เพราะนั้น ท่านให้ดูว่าความละเอียดของการปฏิบัติ มันมันละเอียด เนาะ เพื่อให้รู้ว่า จะเป็นอริยะทั้งทีเนี่ย มันก็รู้แก่ใจเนาะ หลุดไม่หลุดรู้แก่ใจเนาะประมาณนี้สาธุ